และแล้วอาหารนี่ว้าวจริงๆนะ
ว้าวมากเลยคุณผู้ชมเต็มโต๊ะเลย
คือแบบว่าตอนแรกเรานั่งรอคือแบบเราก็ใจจดใจจ่อมาก
มาแล้วจ้า
เป็นไง เป็นไง น้องเอก request มานะคะ เมนูนี้ ปูไข่ดอง
รส สวัสดีค่ะ พบกับเอกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เอกก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะคะ แถวย่านนวมินทร์นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมขาแต่วันนี้เอกจะมาทำอะไรพาคุณผู้ชมเนี่ยมากินกันอีกแล้วแต่วันนี้เรามีเกสรับเชิญของเรานะคะ คุณผู้ชมขานั่นก็คือขอเรียนเชิญ
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มุมนี้เอกสวย
อ๋อ เฮ้ยพอดีเลยมุมนี้พี่ก็สวย
โอเค
เฮ้
ยังไงคุณพี่แนะนำตัวเลยค่ะ
ยุ้ยค่ะ สั้นๆ ง่ายๆ
สั้นๆง่ายๆโอเค วันนี้คุณพี่พาเอกมากินร้านอาหารเป็นร้านลับเลยนะคุณผู้ชมชื่อร้านว่า
ร้านลับ
ว้า
WOW Squid Club ค่ะ
ว แต่บอกก่อนเลยว่าร้านนี้ก็แบบเป็นร้านลับแต่ไม่ลับแบบกรุบกริบนะแต่เป็นร้านลับที่แบบว่าดาราก็มารีวิวแล้ว
อ่า ใช่ นี่เราตามรีวิวมา
ตามรอยดาราค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเมนูในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะใช่แล้ว ค่ะเชิญค่ะ
เรามาดูเมนูกันเลยดีกว่าคุณพี่ คุณพี่มีอะไรแนะนำน้องคะ
มา แน่นอนนี่เลย ถ้ามาร้านนี้นะ เขาบอกว่านี่ค่ะ หมึกว่ายน้ำซาซิมิ ตัวนี้เด็ดเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าปลาหมึกสดๆเลยนะ
น่าลองน่าลอง
เพราะว่าเขาไม่ได้เอาปลาหมึกตายมาที่หน้าร้านนะ แต่เขาว่าเอาปลาหมึกสดๆ แล้วการเอาปลาหมึกสดๆมาหน้าร้านอ่ะ
ก็คือเอามาจากทะเล
มันลำบากมากเลยนะ
มาตั้งก่อน
กว่าที่แบบปลาหมึกสดๆมา เพราะฉะนั้น ต้องอันนี้เลยค่ะ
ต้องลองต้องลองต้องลอง
ใช่แล้วก็นี่หอยนางรมด้วย
หอยนางรม
แล้วก็ปูไข่ดองชอบไหม
ชอบมาก
ชิมให้พี่หน่อย
ได้เลย
<laughs> แล้วพี่ขอกินอันนี้
ผัดฉ่าทะเล
ผัดฉ่าทะเลไปที่ไหนต้องสั่งเลยถ้าร้านอาหารทะเลเพื่อเราจะดูว่าความฉ่าของร้านนี้จะเป็นยังไง แล้วก็มาร้านอาหารทะเลนะ ไม่มียำยำแซ่บๆไม่ได้
ต้องยำด้วย
ขอยำรวมมิตรทะเลด้วยค่ะหนึ่งที่
จัดไปคุณพี่
ไปแล้วก็นี่เลยเอ็นหอยซาซิมิ มีปลาหมึกซาซิมิพอเขาบอกว่าไอตัวเอ็นหอยเนี่ยคนมาสั่งกันเยอะมาก ที่แน่ๆพลาดไม่ได้ เราสั่งเมนูแซ่บๆเยอะ ขอข้าวเปล่าสองที่
โอ้ จริง
อ่ะ
นะ
ประมาณนี้ก่อน
โอเคก็เดี๋ยวรอเมนูแล้วกันนะคะแล้วเรามาดูกันว่าหน้าตาของเมนูที่เราสั่งมาจะน่ากินมากแค่ไหนก็เดี๋ยวรอสักครู่จ้า
เดี๋ยวนึก ได้ค่ะ และแล้วอาหารนี่ว้าวจริงๆนะ
ว้าวมากเลยคุณผู้ชมเต็มโต๊ะเลย
คือแบบว่าตอนแรกเรานั่งรอคือแบบเราก็ใจจดใจจ่อมาก ว้าวแบบสมชื่อเลย
สมชื่อร้านมาก
นี่เมนูแรกนี่นะคะ
เมนูแรกที่เราจะแนะนำนะคือปลาหมึก
เขาเรียกว่าหมึกว่ายน้ำซาซิมิ
อ๋อ
หนวดนี่มีความหนึบหนับหนึบหนับดิ้นดิ้นให้เราด้วยนะ
หนุบหนับมีกับ สดจริงๆคุณผู้ชมค่ะร้านนี้อ่ะเมนูต่อไปคุณผู้ชม
ใช่ ยำรวมมิตรทะเลค่ะซึ่งตัวนี้คือเป็นคนที่แบบว่าขอชิมหน่อยเหอะพี่เนี่ยเป็นคนที่แบบเวลาที่ไปร้านอาหารทะเลนะ
เลิศเลิศ สายยำ
ใช่สายยำแล้วแบบเด็ดไม่เด็ดต้องดูที่ยำสดไม่สดต้องดูที่ยำเลยนะคะ
แต่แค่เห็นน้ำยำเนี่ยคือแบบน่ากินมากเลยนะ
อ๋อใช่
รู้สึกน้ำลายไหล
<laughs> ตอนนี้นะ
เมนูต่อไป
ผัดชาทะเลใช่เราจะอยู่กับของสดไม่ได้เราต้องแบบความชาเผ็ดร้อนมาเจออาหารทะเลสดๆเขาหน่อยนะจะเป็นยังไง
ผัดฉ่าทะเล เผ็ดร้อนแน่นอนดูจากสีแล้วเผ็ดร้อนแน่นอนนะจ๊ะอ่ะต่อไปจ้า
ใช่ แล้วก็ตัวนี้ปูไข่ดอง
ของโปรดน้องเอกเลยคุณพี่ค่ะ
พี่เตรียมไว้ให้น้องเอกเลยค่ะตัวนี้นะคะ อ่ะแล้ว
และอะไรต่อไปคะ
ด้านในนี่เลยเขาบอกว่าเมนูนี้นะคนสั่งเนี่ยเยอะเลยทีเดียว
อะไรเอ่ย
เอ็นหอยซาซิมิ
เอ็นหอย
เดี๋ยวน้องเอกต้องลองชิมนะเพราะเขาบอกว่าเอ็นหอยตัวนี้เนี่ยมันจะมีความกรึบกรึบมาก
เกือบเลยนะฮะ
กรึบใช่และสุดท้ายของเมนูของเราที่เราสั่งไปวันนี้ก็คือหอยนางรมที่แบบว่า
หอย
ตัวบิ๊กบึ้มใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นะคะ
ต้องลองต้องลองคุณผู้ชมคุณพี่ค่ะขอลองเลยได้ไหมอยากลองน้องหมึกอ่ะ
มา ว้า ได้เลย น้องเอกชิมน้องหมึกว่ายน้ำให้พี่หน่อย
น้องหมึก
ว่ามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่ถือให้น้องเอกแบบชิมเลยพี่แอบเห็นแบบหนวดมันดึบดับดึบดับมากเลยนะ
ถือให้น้องนะอันนี้คือ แต่หนูกลัวลูกตาน้องมากเลย
แล้วเขาบอกว่าต้องกินกับนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ด
นี่ คือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเป็นพวกดิบๆอย่างเงี้ยเอกจะกินพวกแซลมอนแต่อันนี้ครั้งแรกเลยนะคุณผู้ชมที่เอกอ่ะจะได้กินหมึกนะจ๊ะลองจ้า
คือแบบปกตินะไม่กินของดิบแต่พอเห็นอันนี้แอบกลืนน้ำลายตามอ่ะเป็นไง
คุณผู้ชม กรอบกรุบกรับกรุบกรับมากอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆคุณพี่
จริงปะ พูดซะแบบอยากลอง
คุณจริงๆนะจริงๆ
บ้างได้ไหมเฮ้ยในชีวิตพี่ไม่เคยกินของดิบเลยนะแต่พอน้องเอกแบบ
จริง จริงอันนี้กรุบจริง
พูดอย่างนี้เมื่อกี้แอบเห็นไงว่าแบบความหนวดมันแบบสดมากแล้วพี่เป็นคนชอบกินแบบหนวดปลาหมึกนะเฮ้ย
กรุบแบบ เลิศ
สดจริงว่ะ
สดจริงสดจริง
มันแบบ
ไม่รอพี่แล้วนะเนี่ย
ลองเดี๋ยวเราจะลองกันนะคะนี่ก็คือครั้งแรกของความดิบของเหมือนกันนะตอนแรกว่าจะแบบให้น้องชวนน้องเอกมาเพื่อให้น้องเอกลองนะแต่ขอแบบสักทีนึง
เป็นไง ว้าวสมชื่อเลยไหม
อร่อยอ่ะไอเราก็นึกว่าเฮ้ยมันจะมีความคาวแต่ตัวเนี้ย มันมีความเหมือนแบบเรากินปลาหมึกย่างยังไงกรุบกรับยังไงอ่ะ
กบจริง
ตัวเนี้ยมันกรุบกรุบอ่ะแล้วบอกเลยว่าไม่มีความคาวเลย
ๆเลิศ
เฮ้ยนับว่าเด็ดอ่ะ
จิบจิบจิบไปเลยจ้า
เฮ้ย
ตรงนี้กรุบจริงๆอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อยากจะกินต่อนะแต่อยากจะตัดก็ต้องลองให้กับอย่างอื่นให้ด้วย
ไปที่ น้องเอกแต่อันเนี้ยพี่ต้องให้น้องเอกลองเอาช้อนส้อมมาเลยค่ะ
อะไรเอ่ย หอยเหรอ
หอยนางรม
หอย
มันตัวใหญ่มากอย่างที่คุณบีมบอกว่ามันมาจากสุราษฎร์เลยนะทุกวันสดใหม่จัดเลย
ปกติหอยก็ไม่เคยกินสดอยู่แล้ว
ต้องตักอันเนี้ยใส่ด้วยเป็นคำๆคิดดูมันตัวใหญ่มากใหญ่แบบน้องเอกต้องแบบแบ่งครึ่งตัว
ต้องแบ่งจริงๆ
แล้วก็นี่คือผักเคียงกระถิน กินหรือลองดู
อืม
เป็นไง สดไหม
อืม
เป็นไง
สดแบบว่าเนื้อนุ่มมากๆเฮ้ยพูดดีอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
โอ้โหก็ส่งตรงจากสุราษฎร์ทุกวันขนาดนี้นะคะสดใหม่เลยเป็นไง
เลิศ ต่อไปจ้ะอะไรดีอันนี้ไหม
เอ็นหอยซาซิมิเฮ้ยพี่อะปลดล็อกแล้ว
คุณพี่กินได้ไหมอันนี้ เราอย่าพูดเยอะเลยคุณพี่คุณผู้ชมก็รออยู่
มาเลย คนละชิ้นค่ะ เราต้องเขาบอก
อันนั้นเหรอไม่อันนี้เหรอ
พี่ขออนุญาตเอาซีฟู้ดแต่น้องเอกจะลองอันนี้ก็ได้เพราะว่าอันนี้มันมาคู่กันเหมือนปลาหมึกเหมือนกันปลาหมึกน้องเอกแบบถ้าอยากจะกินซาซิมิแน่นอนมันต้องกับตัวนี้ใช่ไหม
อืม ต้องแบบ ญี่ปุ่นนิดนึงอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ขอมาแนวสายไทย
โอเค
คือจิ้มแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดให้น้องเอกลองแบบญี่ปุ่นไปก่อน
ได้กินก่อนนะ
จัดไป เป็นไง
อืม
ไหนลองดูซิซีฟู้ดซีฟู้ดซีฟู้ด
<laughs> อะไรรู้ไหม วาซาบิขึ้นจมูก <laughs> คือดีคุณผู้ชม
แต่อันนี้อร่อย เฮ้ย
อันนี้ความเป็นญี่ปุ่นมากเพราะว่าวาซาบิอันนี้วาซาบิดีมากขึ้นเลยจริงๆเขาขึ้นถึงญี่ปุ่นเลยจริงๆคุณผู้ชมน้ำตาจะไหลนะ
แซ่บอ่ะ ลองกินกับซีฟู้ด
ได้
แต่ตอนนี้กำลังขึ้นจมูกอยู่
ขึ้นจมูกอยู่ขึ้นจมูกอยู่
<laughs> เฮ้ย จะบอกค่ะคุณผู้ชมคือพอกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วอะ มันแซ่บมากเข้าใจแล้วว่าพอเวลาอาหารทะเลสดๆอะ มันเจ๋งยังไง
อืม
มันหวานมันสดมากเฮ้ยนี่ไม่เคยกินของสดอะ
มันสดแล้วมันดีมากเมนูต่อไปไหม
แต่ อ่ะไป
อะไรเอ่ย
อันนี้
ปู
พี่จะให้น้องเอก
พี่ไม่กินเหรอ
เพราะปูไข่ดองเนี่ยเตรียมไว้ให้น้องเอกเลยจะกินส่วนเนื้อก่อนหรือจะกินส่วนตักตรงนี้เลยมันต้องตักตรงนี้เลย
อ่ะ อืม เลิศเลิศ
ใช่เพราะเขาบอกว่าของเจ้านี้นะคือไข่มันจะล้นๆแบบเนี้ยไง
มาแล้วจ้า อืม
เป็นไง
อืม
เป็นไง น้องเอก request มานะคะเมนูนี้ปูไข่ดอง
รส
เป็นไง
ดีอ่ะกลมกล่อมมากอยากจะดูดแบบกล้ามเลยอ่ะ
ได้เดี๋ยวอนุญาตขอมาเมนูนี้
<laughs> นะ ผัดชา
ใช่ผัดฉ่าตรงนี้ต้องแบบว่าขอแบบกุ้งกุ้งกุ้งวันนี้เรายังไม่ได้ลองกุ้งอ่ะน้องเอกจัดไป
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ต้องกับข้าวสวยหน่อยไหมคะ
กับข้าวสวยได้เลย
แอบดูซิ
อืม
แอบแบ่งข้าวมานิดนึงใช่ใช่ใช่
ขอข้าวนิดนึง
มันแบบดูซิว่าความฉ่าเขาเป็นยังไง คือการกินผัดฉ่ามันต้องกินกับข้าวจริงๆนะ
อืม
มันจะได้แบบ
อืม ร้อนๆอยู่เลยอ่ะอืม
กุ้งเด้ง กุ้งเด้งมาก
เนื้อกุ้งก็แน่น
ใช่
อือหือ
เราจะได้ถึงความแบบเครื่องเทศ แบบสมุนไพร
อือหือ ใช่
แต่ไม่เผ็ดแบบจี๊ดแต่มีความฉ่าคำว่าฉ่าจริงๆอะ
อือหือ อ่ะ
ไปที่ยำค่ะอย่าพลาดเขาบอกว่ามันจะมีทั้งปลาหมึกกุ้งปลา
ยำจ้า กุ้ง หอยด้วย
แล้วก็หอยครบหมดเลยอยู่ในนี้นะคะ เลือกได้เลยจะกินอะไร แน่นอนถ้าเป็นพี่พี่ก็จะตัก
เนี่ย
ปลา เพราะวันนี้เราลองปลาหมึกไปแล้วหอยไปแล้วกุ้งไปแล้วนะคะ
ปลากับกุ้งปลากับ
ขออนุญาตที่จะชิมปลา
คือตอนนี้รู้สึกว่า
แต่สายยำชอบแบบว่า
น้ำย่อยที่ท้องทำงานหนักมากคือแบบโอ๊ยโคกคากแบบว่าคือแบบ
<laughs> อร่อยไหม เฮ้ย
ได้รับรสจริงๆคุณพี่
ควรค่ามาก อือหือ
แล้วคือเอาง่ายๆคุณพี่สังเกตตอนนี้ตากล้องทีมงานของเราอ่ะก็มีแบบว่าเกลือน้ำลายกรุบๆนะ
<laughs>
อ่ะ
เฮ้ย
ยำเป็นไงคุณพี่
อร่อยเด็ด
ดีใช่ไหม
เด็ด มีความกลมกล่อมเปรี้ยวมีความเปรี้ยว
เปรี้ยว
มีความเปรี้ยว แต่มีความแบบได้อรรถรสอ่ะ แล้วปลา เฮ้ย เนื้อปลาคือดีงาม
ดีงามคือ
บอกได้เลยว่าแบบ
นิ่ม
ทุกเมนูที่นี้คือแบบสดจริง สดจริงคือแบบ หาความคาวไม่เจอเลยจริงๆ คือแบบมันหวานมันสดมาก
จะบอกได้เลยว่าอร่อยทุกอย่าง
ๆ ใช
ไม่ผิดหวังแน่นอนมาร้านนี้
่ แน่นอนเลยค่ะ แล้วก็มาง่ายมากเลยนะ
ร้านนี้คืออะไรคือเราครบทุกเมนูแล้วใช่ไหม
ใช่เราก็กินไปได้เลย
แล้วเราก็ เริ่มแล้วนะ
ซ้ำได้ ชอบเมนูไหนที่สุดที่พี่ recommend มา
ถ้าชอบที่สุดนะแต่ชอบน้ำปลาหมึก
อืม แน่นอนหมึกว่ายน้ำใช่ไหม
หมึกกับเนี้ย
ปูไข่ดองใช่ไหม
ที่ไม่ลองปูไข่ดองเหรอ
อืม
มันโดดจุ๊บยับจุ๊บจ้าบเลยนะอย่างเงี้ย
<laughs> อันนี้ยกให้น้องเอกดีกว่า
ชอบ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ อิ่มอร่อยเกลี้ยงทุกจานค่ะ
จุกๆไปเลยค่ะคุณพี่
สุดจริง
ก็ถ้าใครอยากจะมาร้านว้าวสควิดคลับนะคะก็สามารถมาได้ที่ถนนเส้นเกษตรนวมินทร์นะคะซอยอะไรนะคะ
ว้าวสควิดคลับ ใช่ค่ะซอยมายาลาบ
มาได้ง่ายๆที่อยู่ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอกด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ยอ้อลืมบอกไปคุณพี่ขอบคุณคุณพี่มาก
ใช่
ที่สำคัญ
ด้วยความยินดีค่ะ
ที่สำคัญนะคะก็ขอบคุณแขกรับเชิญไปแล้วนะคะแล้วก็
อ่า ขอบคุณค่ะ
อย่าลืม รักตุ๊ดอย่าทิ้งตุ๊ดนะคะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเอกสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไม่ทิ้งแน่นอนนะคะ